เป็นที่ดัดขนตาเดียวที่ใช้มาทั้งชีวิต
โอเคไม่ออกอีก ฉันไม่ลองนะก็ดีอยู่
ไหนลองดมไหม
อย่ารักกันขนาดนั้นเลย
อ๋อเพราะปกติดัดอยู่แล้ว
เออ ฮะ
ดัดขนตา
ตัดจริตแหละ ด่ากูแหละรัว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage และคุณนก Bird Eye View ค่ะ
สวัสดีจ้า Bivoyage
เห็นว่าหน้าพวกเราซีดๆอย่างเงี้ยไม่ได้ป่วยนะคะ แต่ว่าจะมาเปิดถุงจากญี่ปุ่น ซึ่งก็เน้นของจากดองกี้เพราะว่าเราไม่ได้ไปไหน ก็มันก็จะมีแบบพวกชิ้นที่เป็นเครื่องสำอางอะไรเงี้ยเราก็จะมาใช้ให้ทุกคนดูกันเลย
ใช่
ขอบอกว่าเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยฉันบอกเลยว่าจุดสังเกตนะคะ ก็คือไอ้พวกที่มันมีเลขหนึ่งอะแล้วก็มงกุฎอะก็คือซื้อมาเลย เพราะฉะนั้นน่ะเป็นพวกบ้าคลั่งมากเวลาเห็นอะไรที่เป็นแบบเออมีมงกุฎอะก็คือจะซื้อเลยซื้อเลยแบบไม่ได้ดูรีวิวเลยนะว่ามันดีหรือไม่ดีก็คือซื้อมาก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกันนะคะว่าซื้ออะไรกันมาบ้าง ฉันให้เธอเลือกเธออยากลองอะไรก่อน
ลิปก่อนคือ คือทุกคนนกโดนบังคับให้แบบ นกบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราถ้าเราถ่ายกันนกขอเติมปากได้ไหมบอกไม่ไม่ไม่เราจะต้องมาลองของสี
อ่านกับหัวอ่านไม่ออกหรอก
ศูนย์ศูนย์สี่
แล้วชื่อสีอ่ะ
ศูนย์ศูนย์สี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่านให้ออก
สีทาเคชิอ่า
<laughs>
มั่นใจในตัวเองก่อน
เฮ้ย สวยออกเฮ้ยแต่มันสวยนะมันเข้ากับผิวเธอนะเว้ยเออ
จริงเหรอจริงเหรอ
ทาแล้วมันแบบดูดีเลยฉันทาว่านี่ฉันก็ยังไม่ได้ทาปากเหมือนกัน
อืมจ้า
แต่คือมันดูจะไม่ใช่เป็นเป็นลิปที่แบบว่าเขาเรียกอะไรสีชัดๆ pigment แน่นๆแบบติดปากอย่างเครื่องสำอางที่ญี่ปุ่นมันจะเน้นแบบสีอ่อนๆแต่งหน้ากันอ่อนๆอ่อนมากอ่อนไปไหนอ่อนมากเห็นว่าลิปสีเดียวกันบางทีมันก็แบบออกมาคนละแบบนะคะเพราะฉะนั้น
เออใช่ใช่ ใช่ เว้ย เพราะว่าเฉดสีผิวอาจจะคนละเฉดกัน
ใช่เราแบบเหมือนแบบพื้นฐานปากแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยอย่างนกอาจจะปากดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ชมอ๋อสีปาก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 แหละทุกคนอืมอืม
สีปากดี อ่ะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆพี่นกยื่นหน้ามา อ่ะชิ้นต่อไปคุณนกดิฉันขอเลือกเป็นที่ดัดขนตาได้ปะนี่คือไม่ได้ดัดขนตามาเพราะว่าตั้งใจจะมาดัดให้ทุกคนดูนะคะ
อ๋อโอเค
ขนตาตั้งแต่เฟิร์นแต่งหน้ามาทั้งชีวิตเฟิร์นใช้ที่ดัดขนตาอยู่แบรนด์เดียวเลยนะคะซึ่งก็คือชิเซโดค่ะตัวนี้กล่องแดงนะคะสิ่งที่เราเพิ่งรู้เกี่ยวกับนกเว้ยเราเพิ่งรู้ตอนที่ไปญี่ปุ่นด้วยกันคือปกตินกไม่ดัดขนตาไม่ปัดขนตา
ปัดขนตาแต่ไม่ดัดขนตาใช่
ไม่ดัด ทำไมอ่ะ
แค่มีความรู้สึกว่าชอบตอนที่มันแบบไม่ดัดมากกว่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนรู้สึกว่าขนตาตัวเองเป็นคนแบบไม่ใช่ขนตาตกอยู่แล้วอะ
เธออยากลองดัดไหม
ไม่ว่ะ
อะไรวะอ๋อเพราะปกติดัดอยู่แล้ว
เออ ฮะ
ดัดขนตา
ตัดจริตแหละ ด่ากูแหละรัว
นี่ไงมันก็จะแบบตั้งๆเนี่ยคือเราว่าแบบที่ดัดขนตาของชิเซโดมันเข้ากับรูปตาเรามากแล้วก็ดัดทีแล้วคือแบบมันแบบมันตั้งแล้วมันอยู่ยาวอ่ะเออก็เลยแบบชอบของชิเซโดแล้วก็เป็นที่ดัดขนตาเดียวที่ใช้มาทั้งชีวิตอ่ะมาที่มาสคาร่า
ดิฉันซื้อมาสคาร่าเยอะมากทุกคนนี่คือของเฟิร์นคนเดียวที่เฟิร์นซื้อมานะคะ
อันนี้ซื้อตามนกคือตอนแรกเฟิร์นไม่ได้ซื้ออันนี้แต่ว่านกซื้อก็เลยซื้อตามนะคะคือทุกคนห้ามบอกนะว่าแบบที่ไทยก็มีคือรู้แล้วแต่ว่า
ใช่
ปกติอยู่ที่ไทยเฟิร์นไม่ค่อยช็อปเฟิร์นไม่ค่อยใช้เงินเฟิร์นจะเก็บเงินไปแบบว่าช้อปปิ้งต่างประเทศเพราะฉะนั้นฉันเลยซื้อต่างประเทศนะคะแล้วก็ราคาก็น่าจะถูกกว่าด้วยแต่ว่าเฟิร์นไม่ได้ดูราคามาเพราะว่าถ้าใครดู vlog เฟิร์นก็จะรู้ว่าเฟิร์นเป็นคนถ้าจะซื้อคือซื้อไม่เช็คราคาเพราะถ้าเช็คจะรู้สึกเสียดายเงิน
ของ Kiss Me อะไรสักอย่างซึ่งสังเกตว่าที่เลือกซื้อมาเนี่ยก็เพราะว่าน้องมีมงกุฎนะคะก็เลยเอ็นดูน้องอีกแล้วก็เลยรับน้องมาอยู่ด้วยกันซะเลยนะนี่นะคะของเดจาวูสีแดงนะคะเอาซื้อสีน้ำตาลมาไม่ได้ซื้อสีดำอ่ะ
อันนี้ก็ เอออันนี้ก็สีน้ำตาล
เอ้า
คือเพิ่งรู้ด้วย
เอ้าเอ้าเออ
ใช่อันนี้น่าซื้อสีน้ำตาล
อยากได้มาสคาร่าดำเฮ้ย
เฮ้ยดี
เฮ้ยแต่ว่ามันก็เลอะอยู่นะห
เฮ้ยแต่มันไม่น้ำตาลขนาดูนั้น
หูมันมันขึ้นอยู่นะมันขึ้นเลยนะเนี่ยคือจริงๆอ่ะมาสคาร่าสีน้ำตาลอ่ะมันก็ดีเพราะว่ามันจะทำให้ขนตาดูแบบว่าธรรมชาติขึ้นอีก step หนึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้แบบต้องการความสะพรึงความจึ้งมากอะไรเงี้ยแค่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนขนตายาวจังเลยแต่ก็ยาวแบบธรรมชาตินะอะไรเงี้ยสังเกตว่าสองข้างตอนนี้ก็คือไม่เหมือนกันละแต่ทำไมตอนใช้ของนกที่ญี่ปุ่นมันแบบมันดีกว่านี้อ่ะรู้สึกว่าแบบตอนนั้นมันแบบสะดุ้งอ่ะตะโกนอ่ะ
เป็นสีดำเปล่าสีดำ
เออหรือว่ามันสีดำแลกกันไหม
อะไรนะ
แลกกันไหมกับของเธออะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
อ่ะอันนี้คือกล่องนี้นะคะ
ลองอีกข้างนึงให้เขาดู
เออลองอีกข้างไปเลยเปรียบเทียบกันไปเลยอ่ะไม่เป็นไร
วิแต่นี้สีชัดมากอ่ะ
ชัดชัดว่าเป็นสีน้ำตาลนะนะ
เออเออเออ
อุ้ยอันนี้ชัด
อ่ะให้ดูสองข้างเทียบกันคืออาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่ารอแป๊บหนึ่งแล้วขนตามันจะตกไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าข้างนี้ขึ้นกว่าเยอะเลย
ใช่
ข้างนี้คือตอนนี้คือน้องหลับแล้วนะน้องตกแล้วนะคะ
แล้วนอนแล้วนะ
อ่ะแต่อีก trick หนึ่งก็คือแบบว่าปัดขนตาเสร็จแล้วก็ดัดอีกรอบมันก็จะทำให้ขนตาแบบ ค่อนข้างยกขึ้นมาได้อีกรอบนะอ่ะนี่ไงมาแล้วนะก็มาอยู่นะได้อยู่ปะแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยตัวที่นกยื่นให้เมื่อกี้เออสีชัดกว่าแล้วก็ทำให้ขนตาดูหนากว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เอฟเฟกต์ที่แบบบางๆหน่อยเป็นแบบไม่ได้เป็นก้อนไม่ได้เป็นเส้นชัดเป็นเส้นแบบเส้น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 ทีละนิดทีละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมาทางตัวเดจาวูนะคะเรามาที่ขนตาล่างกันดีกว่าขนตาล่างนะคะของ
สีอาจจะชัดกว่า
My Lash อันนี้ก็คือลองของคุณนกเสร็จแล้วก็ก็เลยซื้อของตัวเองบ้างเนี่ยหัวเขาเล็กมากคือมันเหมาะกับปัดขนตาล่างมากๆเลยนะคะแต่น้องคนนี้ขนตาล่างจึ้งนะทุกคนคือเฟิร์นชอบมากแล้วมันแบบชอนชัยแบบแบบเออชอนชัยเออเออมันมันคำมันไม่ค่อยถูกใช่ปะ
ใช้คำเป็นหนอนเลย
<laughs> มันเพิ่มความยาวแล้วมันก็ทำให้ดูแบบ หนา เออ อันนี้คือสีดำเนาะ มันเลยอาจจะแบบดูแบบดูแบบว่าสะพรึงจึ้งๆหน่อย ถ้าใครชอบแบบ soft กว่านี้ก็อาจจะต้องไปเอาอันที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ปัด
ชัดมาก
ฝั่งนี้ปัดแล้วอ่าแต่นกก็ไม่ค่อยปัดขนตาล่างปะ
เออมันดูดุอะก็เลยแบบว่าเออปัดแค่ขนตาบนพอแต่ถ้าปัดขนตาล่างมันจะทำให้ดูเต็มขึ้นนะ
อุ้ย งั้นเธอน่าจะปัดนะ เธอจะได้เต็มขึ้น
ก็ตีกันอีกแล้ว
<laughs> ดูดูขนตาเฟิร์น
ดุ้ง
ดุ้งปะ
ดุ้งดุ้ง
ดีมากคือ
ปกติขนตาล่างอ่ะฉันจะใช้ของ Maybelline ที่มันเลิกผลิตเลยเว้ยไอ้ Cat Eye ที่มันเลิกผลิตแล้วฉันก็ยังหาตัวตายตัวแทนไม่ได้ แต่ว่าพอเจออันเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันสามารถเป็นตัวตายตัวแทนของแบบ
Cat eye
Cat Eye ของฉันได้เลยอ่ะ
ปัดไม่หยุด
คุณเฟิร์นกำลังปัดเพิ่มเรื่อยๆจนจะถึงจตุจักรแล้วนะคะ
คือมันเอามาปัดขนตาบนได้แหละจริงๆแล้วอะแต่แค่แบบว่าแค่แบบหัวมันแบบมันดูปัดขนตาล่างแล้วน่าจะดี อีกหนึ่งอย่างอันนี้ไม่ได้เป็นเอ่อมาสคาร่านะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนเซรั่มบำรุงขนตา
อืม
ตัวนี้ค่ะนี่
อันนี้ดีจริง
อันนี้เฟิร์นยังไม่ได้แกะลอง แต่ว่าคุณนกอะซื้อเหมือนกันแล้วก็นกเปิดแล้วเป็นไง
ใช่ มันยาวขึ้น
จริงเหรอขนตายาวขึ้นจริงเหรอ
ใช่ปัดแค่ช่วงแบบกลางคืนอ่ะก่อนนอนแล้วก็รู้สึกเลยว่าแบบขนตามันยาวขึ้น
ของ Kiss Me ซึ่งของ Kiss Me เนี่ยก็อันเดียวกับไอตัวที่มันเป็นมาสคาร่านะคะ คือแบรนด์เนี้ยเขาค่อนข้างเด่นพวกเกี่ยวกับขนตา เพราะฉะนั้นก็เลยแบบอ่ะก็ซื้อมานะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครได้เห็นตัวนี้แล้วก็อยากที่จะขนตายาวขึ้นก็ไปซื้อมาเพราะคุณนกบอกว่าดีนะคะ
ดีดีอันนี้ดี
มาต่อค่ะ ขอแต่งหน้าต่ออีกนิดนึง เฟิร์นยังไม่ได้ปัดแก้มนะคะวันนี้ที่ปัดแก้มของมาจอริก้า แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นนะคะเขาก็อย่างที่เฟิร์นบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเครื่องสำอางเขาจะสีอ่อนๆหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยซื้อมาไม่เยอะก็คือซื้อมาแค่ที่ปัดแก้มนี่แหละอยากลองอ่ะเดี๋ยวเราลองปัดดู เอ้ยลืมให้ดูสีข้างในนี่
แต่นี้สีน่าจะดีอยู่นะ สีนี้น่าจะชัดอยู่
อ๋อมีความส้มอ่อน
เฮ้ยสวย
อืม ไหนสิอืมเออเออเออสวยนะ
นะ เป็นแบบส้มๆแบบธรรมชาติอ่อนๆอย่างที่บอกว่าญี่ปุ่นเขาแบบโอเคต่อให้เห็นสีแต่ก็ยังคงคอนเซปต์ของความแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะความแบบว่าอ่อนๆอะไรเงี้ยนี่ก็มีความต้องต้องจิก
นี่คือต้องขูดขูดสีเลยนะเนี่ย
เออต้องขูดจากแปรงนิดนึงเหมือนกันนะกว่าจะติดมาขนาดนี้นะ นี่
เออ
ๆ
เออ
เออสวย
สีดี อุ้ยแต่ว่ามันค่อนข้างขึ้นเนาะหมายถึงว่าแบบมันก็ขึ้นง่ายนะ
เออเออ ขึ้นง่ายอยู่ขึ้นง่ายอยู่
หมายถึง
อารมณ์เนี่ยแหละค่ะ ล้อเล่น <laughs> เรียบร้อยจะตาย
อืมใช่แหละเนาะ
อืมอืม เออ
อืมทุกคนต้องเห็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะค่ะใช่
ใช่ อืมอืมใช่เนาะอืม
ตีกันตีกัน เป็นไง เป็นไง ถือว่าชอบไหมสีประมาณนี้
เฮ้ยดีดูเป็นสีที่แบบสุขภาพดีอ่ะ
มาหมวดต่อไปก็คือเป็นหมวดแบบเขาเรียกอะไรเดียที่แช่น้ำอ่ะเพราะว่าเวลาไปพักญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
มันก็จะมีพวกแบบอ่างให้เราแช่เว้ย
เอ้ยถูกต้อง
ทุกที่
จะบอกว่าตอนที่พวกเราไปเที่ยวกันอะกลับมาปุ๊บพวกเรามาแช่เท้าตลอด
ทุกวันอืม
อืมเพราะเราเดินไกล เพราะว่าหลง
อืม อืม
ซึ่งก็ซื้อมาแบบนู่นนี่นั่นมาลองอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเห็นเยอะมากในดองกี้เว้ยเพราะว่ามันไม่รู้มันมันเหมือนแบบวางอยู่ทุกที่ในดองกี้เหมือนแบบเป็นตัวโปรโมทอะแต่ฉันไม่ได้ลองสีนี้
เป็นไง อืมอืม
แต่แค่จะบอกว่าไม่ work เลย
แล้วมันฟองเยอะปะเหมือนที่มันบอก
ไม่มีฟองคือคือพวกเนี้ยไม่เน้นฟองเลยสักอันไม่มีอันไหนเน้นฟองเลย
ถ้ามันเขียน bubble monster bubble
มันเป็นชื่อเฉยๆอย่าไปโดนหลอกด้วยชื่อดิ อันอันนี้ไม่ได้ลองของของรสนี้นะแต่ว่าลองแบรนด์เนี้ยแหละแต่ของสีอื่นแต่คือสองอันเนี้ย
กลิ่นไม่ work เหรอ
คือฉันรู้สึกเหมือนมันคือน้ำยาแช่ผ้าแล้วฉันเป็นผ้าที่ลงไปแช่อยู่ในอ่างอะ
แช่เราทรมานอะแช่เราแบบอยากจะขึ้นจากน้ำอะ ไม่ชอบอะไม่รู้เหมือนกันนะคนอื่นชอบกันไหมอะแต่ว่าถ้าถามเฟิร์นก็คือไม่ผ่านนะคะสองอันนี้อืมเอาฉันให้
ทุกคนสงสารนกไหมคะอืม
อ่ะอ่ะอ่ะลองดูอันนี้มันใกล้เคียงกับคำว่าของกินแต่ว่ามันกินไม่ได้แต่ว่ามันฉีดใส่ปากได้อันนี้เป็นน้ำยาฉีดปากนะคะเผื่อว่าแบบเออใครมีกลิ่นปงกลิ่นปากอะไรเงี้ยก็พกไว้ซึ่งแบบ
เราก็คือคือเห็นมันตลอดทุกครั้งทุกวันที่เดินในดองกี้ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะต้องซื้อแล้วแหละ
แต่ว่าอันนี้เห็นแบบเป็นรสใหม่รสยูสุก็แบบเฮ้ยจะดีปะนะโง่อีกแล้วอ่ะมันไม่ใช่ยูสุอ่ะ มันเป็น citrus mint
เฮ้ยแต่ว่ามันมีนี่มันมีมะนาวนี่
ก็มันคือ citrus ไงมันไม่ใช่ยูสุยูสุไม่ใช่มะนาวยูสุเป็นส้ม
แล้วซีตัสคืออะไร
เออแล้ว citrus คืออะไรอะ
เหมือนแคคตัสไหม
ไม่เหมือนแคคตัส
แคคตัสมันไม่ใช่กระบองเพ้ชร
โอ ย
ไม่ต้องเถียงกันเอาคำตอบมาให้ทุกคนแล้วค่า
อ่ะไหนลอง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 
โอเคไม่ออกอีก ฉันไม่ลองนะ
เธอชอบกลิ่นนี้ไม่อันจริงๆอันเนี้ยมันกลิ่นเหมือนชาที่เธอกินในในร้านนั้นอะ
ไม่ ไม่เอาถ้าเธอมันดูไม่อภิรมย์
ไม่ใช่คือมันกลิ่นเหมือนไอชาที่เธอกินตอนร้านขนมอะ
ทุกคนเคยกินนี่ปะฮอนรสที่มันเป็นแบบสีเหลืองๆอะ
หรอเหมือนหรอ
เออ feel เหมือนเลย
ทำไมฉันไม่ชอบวะ
เอาไหมล่ะไม่เอาก็เคลมต่อ เดี๋ยวฉันน่ะวันเดียวฉันก็หมดแล้วฉันฉีดทั้งวัน ทอดสีเหลืองแหละ
มันไม่ใช่ของกิน น้องมันเป็นคนชอบกินมากมันเป็นคนกินจุกจิกทั้งวันเลยอะเออแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ถือว่าโอเคนะ
ไม่เลยไม่ได้อร่อย เออ ใช่นะมันก็ดีอยู่
ไหนลองดมไหม
อย่ารักกันขนาดนั้นเลย
นี่อันนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าของซุยไซ
หรือว่ามันอ่านว่าซุอิซาอิหรือว่าซุยอิซาอิไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบดังมากๆปกติมันจะเป็นกล่องฟ้าเคยเห็นปะ
อืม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 
เออซึ่งเคยใช้อยู่บ่อย
แบบเมื่อก่อนเวลาไปญี่ปุ่นก็จะชอบซื้อกลับมาสมัยที่ไทยมันยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
มันใช้ดีมากมันแบบมันล้างหน้าสะอาดแล้วก็หน้าไม่เอียดอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ล่าสุดมาเจอสีนี้นะคะแล้วคือเป็นคนแพ้สีแบบนี้อ่ะสีเหลืองๆส้มๆอ่ะคือเป็นคนชอบสีอะไรแบบเนี้ยก็เลยซื้อมาด้วยความเอ็นดูน้องอีกแล้ว
อืม ส้มอีกแล้วเหรอุ
ยูซ
โอ้ ย
Scent of Yuzu and Tea นี่ไง
ยูส่วนทีในครั้งแรกที่ถูกอ่าไปต่อ
เออ ใช่ แล้วชอบตรงที่แบบมันเป็นแบบ ในในกล่องใหญ่อะมันก็จะเป็นอันเล็กๆแบบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอะเวลาที่เราแบบไปต่างจังหวัดอะเราพักที่เดิมซ้ำอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะพกไปประมาณแบบสองอันสามอันคือในหนึ่งกล่องเล็กเนี้ยมันใช้ได้ประมาณแบบหนึ่งถึงสองครั้ง
อืม จริงเหรอใช้ได้สองครั้งเลยเหรอ
เออ ใช่เพราะฉันหน้าเล็ก
ไม่พูดต่อนะ
จริงๆคือหน้าฉันมันใช้ได้สองครั้งจริงๆเนี่ยมันเยอะนะเว้ยเธอสองครั้งก็คือเช้าเย็นไงก็คือหนึ่งวันหนึ่งวันก็จะพกไปอันนึงอะไรอย่างเงี้ยลองไหมอยากลองไหม
อ๋อ นะอ๋อ อะไรนะ หมายถึงล้างตอนนี้เหรอ
ไม่คือให้ไงให้ให้ไปลองอันเดียวพอเอาไป
อ๋อ นะ อันเดียวเองอ่ะ
จริงๆปกติหลังกล้องนกแกล้งเฟิร์นนะคะ
อันไหนวะ
อ่ะอีกอันนึงอีกอันนึงอีกอันนึงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามมากเอ้ยอันนี้ลองใช้ยัง
อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดี
ลองแล้วใช่ไหมเออเออเอออ่ะอันนี้เป็นโรออนที่ได้รางวัลมาแบบต่อเนื่องไม่รู้กี่ปีนะคะมันไม่เน้นมีกลิ่นคือมันใช้กลบกลิ่นตัวตัวเราเองมากกว่า
เออ ดีมากคือปกติแล้วอะนกอะถ้าไม่ทาเต่าคือแบบไม่ได้เลยอะก็คือเต่าแบบโบยบินเลยอะ ไม่แต่อันนี้จริงๆก็เลยแบบพอใช้อันเนี้ย work มาก
ในแบรนด์นี้เลยอ่ะมันมีที่ที่ทากลิ่นเท้าด้วยนะอันนั้นก็เคยซื้อให้เพื่อนเหมือนกันแล้วก็ดีมาก
อุ๊ยสงสารเลย
แล้วก็ดีมากเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นเท้าอีกเลยนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเออแบรนด์เนี้ยไว้ดับกลิ่นได้ดีเป็นของ Soft Stone นะคะ
เพื่อนเธอแต่ละคนนี่คนนึงมีกลิ่นตัวคนนึงมีกลิ่นเท้า น่าเห็นใจนะแอบเห็นใจแล้วนะ
ก็เลยบอกนกว่านกซื้อเลย
<laughs> หยุด
ที่มาร์กหน้ามาที่มาร์กหน้าเนี่ยเฟิร์นซื้อมาสองกล่องอันนี้ไม่เคยลองเลยอันนี้ของอะไรนะ The เอ็น เอ็ม เอฟ อะไรไม่รู้อะแต่ว่าซื้อมาเพราะว่ามันมีรางวัล
มีรางวัลอีกแล้ว
แต่อันเนี้ยเคยลองแล้ว Minon Amino Moist อันนี้กล่องนี้คือเคยซื้อลองตั้งแต่ไปญี่ปุ่นครั้งก่อนแล้วก็ชอบมากเพราะว่าเนื้อมาสก์เขาเป็นเนื้อแบบเจลอะมันนุ่มมากแล้วเวลาแบบเอาไปแช่เย็นอะแล้วเอามามาร์คคือมันฟินมากแล้วฉันก็รู้สึกได้ว่าเวลาใช้อันเนี้ยหน้าฉันแบบชุ่มชื้นมากเว้ยเธอ
อืม
หน้ามันดีมากชุ่มชื้นมากฉันชอบฉันเป็นคนชอบมาร์กหน้าแต่ส่วนใหญ่อะเนื้อของมาร์กที่ชอบจะเป็นชอบเป็นเนื้อเจลเพราะมันสบายหน้ามากอะไรอย่างเงี้ยเออก็มีมีนอนนะคะที่แบบเป็นตัวตายตัวแทนที่แบบถ้าไปญี่ปุ่นก็จะแบบซื้อมาอะไรอย่างนี้เออจบกับฝั่ง
อ่า เออ ขอได้ไหมขอได้ไหมเคยลองใช้แล้วนี่
ให้แผ่นเดียว
ได้เดี๋ยวก็ยังดีกว่าไม่ได้
ที่ล้างหน้าก็คือให้กระจึกนึง
อันเดียวได้มาอันเดียว มีทั้งกล่องใหญ่มากแต่ได้มาอันเดียว
แล้ว แล้วมันเก็บจริงเอาไปอีกเอาไปอีกดิ อ่ะเดี๋ยวเรามาหมวดสุดท้ายกันดีกว่านะคะหมวดสุดท้ายเป็นหมวดยาต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้างดังเรื่องยามากทุกคนแบบญี่ปุ่นคือแบบร้านขายยาเยอะมากแล้วก็ยาที่ญี่ปุ่นคือดีจริงๆสมัยก่อนที่ไปญี่ปุ่นบ่อยอ่ะจะแบบไปเพื่อซื้อยาเลยนะอันนี้มีเป็นยาแก้ปวดตัวนี้ก็คือเป็นยาแก้ปวดที่ดังมากนกอยากลองรีวิวไหม
ทำยังไงก่อนถึงรีวิวต้องโดนต่อยโอ๊ย
ผมปวดยัง
ไม่ทุกคนนกโดนแกล้ง
นี่ตัวนี้แม่ก็ฝากซื้อ นี่มันก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็มันก็จะมีน้ำยาแล้วมันก็จะชุ่มๆอยู่ที่หัว แล้วมันดีมาก คือจำได้ว่าสมัยแบบออกกำลังกายเยอะๆ แล้วก็แบบปวดตัว คือใช้ตัวเนี้ยแป๊บนึงแล้วมันก็แบบดีขึ้นเลยอะ
เนี่ยชาวปวดหลังเนี่ยก็ต้องใช้แล้วนะคะ
เออ ใช่ใช่ใช่แผ่นแปะร้อนใน
อ๋อแผ่นแปะร้อนใน
ของญี่ปุ่นมันดีมากเว้ย แผ่นแปะร้อนในอะคือมันหายไวมาก แล้วก็แปะง่าย แล้วก็ไม่ค่อยหลุดด้วย แล้วครั้งนี้มา
แล้วถ้าร้อนนอกทำไง
ก็แปะข้างนอกไปดิ
ถอดเสื้อผ้า
อุ้ยร้อนนอกก็ถอดเสื้อผ้า เอาหน่อยป่ะเนาะเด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 
แต่อันนี้คือแค่แปะเราก็ไม่เป็นร้อนในแล้วเหรอ
ไม่ใช่ มันต้องเป็นร้อนในก่อนแล้วค่อยแปะสิ แล้วเธอจะรู้ได้ยังไงว่าร้อนในเธอจะไปเป็นจุดไหนของปาก เธอจะแปะกันไว้ก่อนได้ยังไง
อ๋อร้อนในแบบที่มันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆแบบร้อนร้อนในในป่ะ ร้อนในเป็นไงขึ้นรูปให้หน่อย
เธอเธอไม่เคยเป็นร้อนในหรอ
ร้อนในอ่ะไม่เคยเป็นแต่เคยเป็นแบบกัดปากอ่ะเพราะว่ากินซุปแล้วกัดปาก
เออแต่อันนั้นมันต้องเป็นตุ่มๆข้างในปากอะ
เออไม่เคยเป็น
แล้วเหมือนจะมีหนองตรงกลาง
เฮ้ย
ตรงกลางมันจะโบโบอ่ะมันจะโบโบเป็นหนองแล้วก็แบบมันก็จะแบบทรมานมากคือกินอะไรก็ทรมานกินอะไรไปโดน
อะอย่างเงี้ยกลืนน้ำอะ กลืนน้ำลายอะอย่างเงี้ย
อืม
ทำหน้าตามด้วย
ดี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 
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่ามีคนไม่เคยเป็นร้อนในด้วยเหรอวะมีใครไม่เคยเป็นร้อนในบ้างไหมคะช่วยบอกหน่อย
อืม
โทษโทษลืมรีวิว
มันคืออะไรอ่ะอยู่ดีก็เอาไปดม
นี
งงอ่ะรูปทรงก็เหมือนกางเกงใน
่
แล้วเฟิร์นหยิบไปดมรู้เลยว่ามันเป็นอะไรวะมันดมกางเกงในเหรอ
ไม่ใช่ หอมปะเอ้า
กินอะไรอ่ะ
ถั่วแดง
อ๋อเรามันคือถั่วแดงเหรอ
เออ คือเห็นอันนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะทำงานหน้าคอมเยอะ
อืมอืม
เออ แล้วก็แบบปวดบ่อยแบบชอบอยู่อย่างเงี้ยแบบโอ้โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ย
ปกติแล้วอะไอ้พวกอย่างเงี้ยมันจะมีหลายแบบนะของญี่ปุ่นจะมีพวกถุงร้อนที่แบบไปเวฟแล้วก็จะมาแปะเวลาสำหรับคนปวดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราอะไม่ได้ปวดประจำเดือนแล้ว
ไม่ได้ท้องนะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าทำไมเดี๋ยวไว้แบบ สักปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยมารีวิว เออมันเป็นความลับก็ต้องติดตามต่อไปแต่แบบว่า
ก็คือคลอดพอดี
ไม่
ก็อุ้มเด็กมาเลยนี่ค่ะที่ไม่ปวดประจำเดือนเลยอุ้มลูกมา
ไม่ใช่ คือมันเป็นแบบเนี่ยมันก็จะไว้วางบนไหล่
อ่า
อย่างยังไงวะ งี้เหรอ
เฮ้ย ไม่ได้อะไม่อยู่อะฝั่งนี้ดิ ไอ้บ้า นี่ เออ อ่ะ ไหน จับดีๆดิ
นี่ แต่ว่าเราจะต้องเอาไปเวฟก่อนเพื่อให้มันร้อน แล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าถั่วแดงเนาะ เออเป็นถั่วแดง
ใช้ได้หลายครั้งไหม
หลายครั้งก็คือใช้ได้ตลอดเลย ก็คือเอาไปเวฟให้มันอุ่น แล้วก็เอามาวางบนตัวอย่างเงี้ย มันก็จะผ่อนคลาย คือแบบว่าความร้อนน่ะมันทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เหมือนเวลาที่เราแช่น้ำร้อนน่ะ ที่เราชอบแช่น้ำร้อนกัน เพราะว่ามันทำให้กล้ามเนื้อคลาย เออ มันก็จะคลายปวด คลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกัน แล้วก็มันก็จะมีกลิ่นถั่วแดงด้วย
มันเป็นแค่กลิ่นใช่ป่ะหมายถึงข้างในมันไม่ใช่ถั่วแดงใช่ป่ะ
อยากให้ผ่าให้ดูไหมล่ะ
อยากรู้
จริงเหรอไม่เอา
อย่าถึงขั้นผ่าเลยนะ
เอออย่าเลย
เวฟไปเวฟมาสรุปถั่วงอกหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
<laughs> แล้ว
ใครอันนี้ไม่ได้รวมสิ่งที่นกซื้อไงเพราะนกอะแกะไปหมดแล้ว แต่จริงๆก็ซื้อคล้ายๆกัน
ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะป้ายยากันเองตอนอยู่ดองกี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่เราจะมาแกะดูซึ่งก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยก็คิดดูราคาก็จำไม่ได้ แล้วก็นะแล้วก็หยิบกันมาอันนั้นก็งงยูสุไม่ใช่เป็นแคนตัสอีก
ผิดสีผิดกิน
ค่ะ
ก็
เน้นบันเทิงเน้นบันเทิง
โอเคทุกคนก็หลังจากคลิปนี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้เฟิร์นมีลงคลิปตะลุยกินญี่ปุ่นไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะก็ย้อนไปดูได้นะคะส่วนอีกไม่กี่วันถัดจากนี้นะคะเราจะลงญี่ปุ่นตะลุยมูนะคะก็จะพาไปตามวัดต่างๆที่คุณนกเป็นคนพาไปมีทั้งวัดสำหรับสายงานศิลปะของานขอความรัก
ใช่ค่ะใช่ เออแล้วก็ชื่อเสียง
แล้วก็ชื่อเสียงอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะวิธีไหว้ต่างๆที่คุณนกพาเฟิร์นไปเนี่ยก็มาดูได้นะคะแต่ว่านกมันไหว้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
ใช่คลิปนั้นก็เหมือนคลิปนี้แหละ
แต่ว่าเดี๋ยวนกก็จะมีลงของมู คือนกเป็นคนที่ซื้อของมูมาเยอะมาก นกซื้อเครื่องรางมาเยอะ
ใช่ใช่ซื้อเครื่องรางมาเยอะมาก
มากๆ แล้วก็โชคดีที่คลิปนั้นของนกนะคะ มีญาตินกเป็นคนเล่า จะบอกว่าคลิปนั้นเฟิร์นได้แอบดูแล้ว มีประโยชน์มาก แล้วเฟิร์นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนกมึงไม่เล่าให้กูฟังตั้งแต่อยู่ที่นู่น เพราะนกมันไม่รู้เลยไง
ใช่นงไม่รู้เลย
ก็นั่นแหละก็ฝากคลิปของเราสองคนเนาะเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็จะมีให้ติดตามทั้งสองช่องทางแล้วก็คลิปเครื่องรางของคุณนกเนี่ยก็จะมีแจกของด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เครื่องรางจากญี่ปุ่นแบบปังๆเนี่ยก็ไปรอติดตามช่องคุณนกด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ขอบคุณครับ
ค่ะโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วเดี๋ยวไปตีกันต่อเดี๋ยวหลังกล้องเฟิร์นก็จะโดนหยุมหัวนะคะ <laughs> ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย